ถึงท่านศาสดาแห่ง raccoon หกนี่คืออะไรวะ <laughs> เกมเขาดีจริงๆครับ ผมอยากให้พี่นิวเล่นเกมนี้มากๆ ขอให้สนุกนะครับ จากมังกรผู้มาจากมิติที่ สี่สิบแปด และมอบกัญชาให้ raccoon What the เกมอะไรนี่ Omon Simulator นี่มันเกมอะไรไม่แน่ใจ เอาว่าเราลองกด play แล้วกันนะครับผม โอเค อุปสารัสเซียมาเต็มเลย oh my god ประเด็นคือมีโปรโมทเกมใหม่ Omon Go Battle Royale ด้วยนะผม Battle Royale เนี่ยเอาว่าช่างมันก่อนแล้วกันนะผมก็โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Omon Simulator นะผมมีเป็นภาษาทางซ้ายบนด้วยน่าจะเปลี่ยนภาษาเนี่ยโอเคเปลี่ยนเป็นอิงได้โอเคนี่ไงก็โอเคเอานะครับที่ผมกล่าวพวกผม newzkung กับเกม Omon Simulator นั่นเองนะครับผมเกมนี้เราเล่นเป็นตำรวจที่มาขัดขวางกลุ่มม็อบเกมที่ผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างผมไม่ได้ซื้อเองด้วยนะผมเพราะมีน้องซื้อมาให้ตั้งแต่ต้นคลิปที่เห็นนะผมเดี๋ยวผมจะลองเล่นคนเดียวกันแล้วกันนะผมถ้าเกิดว่าน่าสนใจจะไปลอง multi แล้วก็ลองมีบน car race ด้วยเหรอวะเนี่ยแข่งรถใช่ไหมเนี่ยน่าสนใจโอเคโอเคโอเคก็จะมีเรื่องตอนตำรวจทั่วไปนะครับผมแล้วก็ เอฟ บี เค นี่คืออะไรวะเนี่ยเหมือนกับเททับบี้เลยนะผม อ๋อคือเป็นตำรวจแต่ละสัญชาติใช่ไหมผมว่าน่าใช่มีทำด้วยว่ะ โอบามาก็มาโอเคก็จะมีตัวละครให้เลือกมากมายแน่นอนที่มาเล่นได้ Lord of the World ก็มา furry มีขนด้วยว่ะอ๋อ มีสาวด้วย มีบุรี ตัวแปลกๆมีคาโดอ๋อพี่โต ผมไม่รู้การเลือกตัวละครมีผลกับเกมไหมแต่ผมจะเลือกพี่โตกันนะผมมาโอเคมีเนื้อเรื่องด้วยเหรอวะเชดเด้ก็คือเป็นกลุ่มคนประท้วงแน่เลยเนี่ยประท้วงอยากได้ข้าวมันไก่หิวข้าวมันไก่วันนี้มันตีสองแล้วมีใครมา <laughs> ทำให้เวลาจริงเนี่ยโอเคหิวข้าวนะตอนนี้โอ้ตำรวจมาแล้วเต็มเลยนะผมกลุ่มตำรวจมาช่วยออกกันม็อบประท้วงข้าวมันไก่แล้วก็มีไก่จริงด้วยไก่ว่าอยากกินข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันโนกันไปนะผมโอเค โอเคหัวหน้ามาแล้วหัวหน้ายิ้มสวยด้วยหัวยิ้มสวยว่ะโมเดลเขาทำแบบ <laughs> เนี่ยเออทีแรกคุณเองหน่อยยินดีให้บริการนะครับผมก็จะมีเนี่ยปุ่มกดเนี่ยกดท่าได้โอ้โห กด E ก็คือต่อยได้โอ้โหมี achievement unlock ขึ้นมาด้วยรวดเร็วมากเตะได้ต่อยได้กด M ก็คืออะไรทำท่าเหมือนจะประกาศบางอย่างนะผมคือตอนนี้กดเข้าๆ achievement unlock เต็มเลยเนอะเองนะผมกด G ก็คือโอ้ my god มี sit up sit up นะผมว่าออกกำลังกายโอ้เนี่ยมีพี่โตแล้วผมนี่คือประท้วงพี่โตด้วยพี่โตหัวหน้าตำรวจเขาบอกว่าหน้าเข้มเกินไปนะผมต้องประท้วงนี่นะผมได้จัดไปต่อยไปเลยเอาไม่ได้เหรอนี่โอเคกด V ได้ก็ถ้าดูจากป้ายผมรู้สึกว่าพี่โตจะเป็นคล้ายๆหัวหน้าผู้นำบางอย่างที่ว่าคนไม่ชอบกันนั่นเองนะผมก็เลยประท้วงกันเยอะนั่นเองนะผมฟาดนี่ไงเออประท้วงนักใช่ไหมมีเสียง R ด้วยวะเดี๋ยวลองท่าอื่นบ้างดีกว่านะโอเคอย่างเช่นกด R ใช่ไหมกด R ก็คือ High Kick นะผมมาประท้วงในกันแน่นะเตะไปเลยกด F ได้ด้วยนะโอเคโอ้โห เดี๋ยวบังไว้ก่อนโอเคศาสดาเก็บบังนะผมเดี๋ยวมันค้างเนี่ยผมเออปล่อยนะปล่อยผมต้องการปล่อยเขาเดี๋ยวปล่อยไม่ได้เนี่ยแม้ตอนนี้ผู้ประท้วงมันเยอะมากแล้วนอกจากการผู้ประท้วงทั้งหมดนี่นะผมซึ่งประเด็นคือผมเอาไอ้หมดนี่ออกไม่ได้อะ มันค้างอยู่อ่ะโอเคขวาบนเขาบอกว่าถ้าเกิดติดอยู่กด U โอเค U มันยังติดอยู่ เอามันออกไปอุ้ยลอยอุ้ยลอยบินบินผมบินได้ครับผมมันไม่หายผมขอรีใหม่ก่อนแล้วกันนะผมไม่ไหวแล้ว อนาจารเกิน โอเคแล้วพอรีใหม่ปั๊บเกมก็จอดำไปนะ มีแต่ตัวชี้ข้างหน้าจอซึ่ง มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะนั่นเองนะเกมมันคุณภาพสูงมากจริงครับผม สมราคา โอเคพี่โตน่าแสดงไปผมขอเปลี่ยนเอาสาวมาแล้วกันนะผม The Girl ก็ว่าไปก็คือน่าจะเป็นโมเดลเปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละก็คือเนื้อเรื่องเหมือนเดิมเนาะคือก็แค่กดกระทืบได้กดเนี่ยกดจับไปได้เดี๋ยวไม่จับผมกดผิดอ๋อกด F ใช่ไหมโอเคเห็นปุ่มแรกเมื่อกี้กด F ไอ้ปล่อย <laughs> ปุ่มมันหายเร็วมากผมเลยลืมไงโอเคตำรวจก็คือเป็นพวกเดียวกับเราใช่ไหมทำอะไรไม่ได้โอเคเนี่ยแต่ก็จะมีกลุ่มอื่นนี่อ๋อในกลุ่มนะผมมีกลุ่มคล้ายๆแบบว่าคนแฝดห้านะผมเดี๋ยวประท้วงมี <laughs> รูปประท้วงบนหน้าเลยนี่เนาะโอเคก็คือจับเนี่ยอ่าจับทุกคนไว้อึบไพ่หลังไว้จับทุกคนไว้จับโอเคถ้าเกิดว่าไม่ทำอะไรก็คืออ๋อจะกลับเหมือนเดิมได้นี่เนาะอย่างนี้ได้ปะสมมติเราจับแล้วสมมติเราไปหาตำรวจอะไรเงี้ยอ่าวิ่งวิ่งไปแล้วโอเคคุณตำรวจขาเอามันเป็นนี่ไงโอเคอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยลอยลอยอุ้ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรเกิดอะไรเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเอาใหม่ๆนะโอเคจับไปนะแล้วก็คุณตำรวจค่ะอีกรอบนึงนะคะแบบเบาๆมือนะคะอย่ารุนแรงมากเกินไปนะคะเอาไปค่ะ <laughs> นี่มันหนักกว่าเดิมผมว่านะมันน่ากลัวมากที่ผมทำไงวะที่เมื่อกี้มันลอยไปข้างบนได้คุณตำรวจคนนี้ปะเนี่ยที่เมื่อกี้ทำให้ <laughs> ช่วยหน่อยนะครับเมื่อกี้โอเคก็คือเกมนี้มีภารกิจในการจัดการทำสิบห้าอย่างในซ้ายบนนี้นมที่มีเนี่ยจากการทำลายโปสเตอร์อันตรายสิบห้าอันหยุดเป็ดสิบสองตัว แล้วก็จากการจับผู้ประท้วงห้าสิบคนจัดการจับคนสี่คนนี้แล้วก็ pay respect to ประธานาธิบดีรัสเซียก็ว่าไปนั่นเองนะแล้วก็มีตรงนี้ป้านี่คืออะไรอุ้ยอะไรวะเนี่ยนี่มันอะไร บอกเลยว่ามันน่ากลัวมากครับผมนี่ผมมาลองจับดู โอ้ my god โมเดลมันโอ้หลับตาได้หลับตาพิมพ์โอ้โหดูสภาพดิปล่อยตัวไปหนูติดติดผมติดไอ้นี่เดี๋ยวออกไปจากหน้าตู้ไปลบ ออก มันติดกล้ามแล้วโอ้โห my god สยองสยองมากเดี๋ยวนี้มันอะไรกันแน่วะเนี่ย อันนี้แหละกดเนี่ยกดเจาะเป็ดโอเคเนี่ยเป็ดกรีดเป็ดนะครับผมปลืบเป็ดก็จะหายอู้หายไปเลยน้องเป็ด น้องเป็ดหายไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นแผนที่เมืองใหญ่ๆใช่ไหมแล้วก็จะมีนี่ไงพวกโปสต้งโปสเตอร์อะไรอ๋อ ก็ต้องทำลายทิ้งนี่นะผมฟาดไปได้ไหมเนี่ยปูตินทีมมีร้องพงร้องเพลงด้วยไม่มีอะไรเลยนะโอเคเนี่ยป้ายเยอะนะผมป้ายนักหนาแกเนี่ย กรีดได้หมดนะโอเคกินเป็ดนะผมน้องเป็ดน้อยตอนที่เป็ดผมนึกภาพตอนที่แบบว่าเป็ดมันแฟบนะผมเหมือนกันในไอในโฆษณาหรือใน Facebook นะผมเขาเคยแบบโพสต์อยู่นะผมตรงนี้มีไอ้ไอ้มันจะมีไอ้เกมของเกาหลีของไหนไม่รู้ผมเคยเห็นนะผมแบบว่าเนี่ยทำให้แบบว่าย่อๆแล้วจะมีของๆที่ตูดแล้วมันจะแบบว่าให้ของเข้าไปในกระป๋องเนี่ยซึ่งมีไก่ไก่ที่ทำแบบมืออาชีพนะผมติดตูดเลยทีเดียวนะโอ้โห เก่งมากเจ้าข้าวมันไก่อันนี้บีเบอร์ปะเนี่ย หน้าเหมือนบีเบอร์มาคุณตำรวจขาบีเบอร์กูอยู่หน้าตลอดค่ะมาคุณตำรวจขาบีเบอร์ค่ะจัดการมันค่ะนี่ไงเอาเด้งมันเหมือนจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะผมโอเคดูท่าเดี๋ยวนะบีเบอร์ขาเป้าเลยเป็นเซนทอร์เลยแกมันก็ใหญ่อยู่นะโอเคแล้วก็มีเนี่ยพี่โตนะโอเคโอ้โหพี่โตเต้นโอ้โหดูท่าเต้น <laughs> หน้าโคตรกาวอ่ะอยู่นี่คือตำรวจนะเลิกทำท่านี้ได้แล้วจับไม่ได้ดิจับไม่ได้ก่อนเดี๋ยวนะมันรวมร่างกับพี่โตจับพี่โตจับยังไงวะเดี๋ยวนะผมจับพี่โตไม่ได้โอ้พี่โตมันไหลมากนั่นไงจับโอ้โหนะท่าโอเคนี่คือท่าจับพี่โตเนี่ยโอ้โหหรูหรามากเหมือนกับท่าเต้นโอเปร่าเต้นอะไรสักอย่างหนึ่งเองนะผม คุณตำรวจขาไม่ไหวแล้วค่ะจัดการมันเลยค่ะมาค่ะเนี่ยโอเคขึ้นข้อโอ้โหขึ้นเหยียบหน้าพี่โตโอ้โห ศิลปะนี่มันศิลปะชัดๆเลยนะครับผมจัดการเลยสิโอเคทุกคนห่างหมดเลยอะทุกคนโดนพลังพี่โตดันหมดเลยว่ะเฮ้ยจริงจังวะเนี่ยพี่โตมีใครกล้าให้พี่โตนะตอนนี้เนาะแบบว่าโดนตามหมดเลยพี่โตแข็งแกร่งมากเลยอะปล่อยได้ปล่อยปล่อยปล่อยโอเคปล่อยพี่โตเขาโอ้ผมปล่อยไม่ได้มันติดพี่โต พี่โตอยู่หลังขาเราออกจากตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวนะพี่โตจริงจังว่ะพลังสูงมากตอนนี้คือผมผมเอาออกไม่ได้ว่ะโน่กดอยู่นะโอเคโอเคหลุดได้แล้วตอนนี้ไหมหลุดลอยกลางพี่โตได้เด็ด นั่นคืออะไรเขียวๆนั่นคืออะไรวะเดี๋ยวนะบ้องเหรอ วัดอ๋อขวดมาจากไหนวะมันไม่ได้คือพี่โตยังค้างอยู่ในท่านี้ด้วย มันก็มีคนพัดให้หน้าร้อนโอเคร้อนร้อนร้อนพัดให้หน้าสดชื่นนะโอ้โห ขอให้ฟินฟินแล้วกันนะแกอุ้ยเดี๋ยวนะมีอะไรอุ้ยเฮ้ยคนนี้มีคนสู้อ่ะเฮ้ยมีศัตรูตอนนี้มีเจอศัตรูนะครับผม โอเคมีคนแบบว่าสู้มาสู้กลับครับผมได้ครับเตะไม่โดนหรอเตะได้โดนเดียวนี่ไงโอเคเตะครับผมมาไฟใช่ไหมแก สาวคนเดียวเนี่ยโดนมีลุมโอ้ไม่ทันเลยเดี๋ยวนะจริงจังเดี๋ยวนะจริงจังโอเคโอเคเริ่มมีจริงจังนะครับผมมาโหมันคนลุมอ่ะ โอ้เตะเตะโอ้เตะหมู่คณะนี่ล้มล้มเป็นหมู่เลยเช็ดเด้ เดี๋ยวนะนี่ใครเนี่ยมันจังจังเลยเนี่ยผมจังจังกันแบบแอกตูบ้าไปแล้วเหมือนเกมนี้เลยอะไรนี่เองนะผมโอเคตรงนี้มีนี่ไงโอเคโหวตปูตินใช่ไหมเนี่ยนี่จะมีบัตรโหวตนะผมติดอยู่นี่นะโอเคแบบคาอยู่ตรงตู้แล้วก็เหมือนจะมีแพ็กเกจ อินเทอร์เน็ตปะเนี่ยแพ็กเกจแบบว่ามือถืออะไรเนี่ยนะผมความเร็วกี่บิตกี่ เค บี ราคาเท่าไหร่กันแน่นะผมอารมณ์เกมนี้คล้ายพวก VRChat นะผมว่านะผมโมเดลคล้ายกันเลยเอาโมเดลมาแล้วก็มาลงกันตัวละครเดี๋ยวว่าประท้วงประท้วงสร้างเป็น story นั่นเองนะผมแล้วก็ให้เราทำภารกิจในการจัดการโอ้ นี่ก็น่าจะเป็นไอ้นี่ปะเออสักคนหนึ่งแหละผมว่าเนาะ ดูน่ากลัวน่าจะแบบตีแรงแน่ๆเลยแกเสื้อแดงแรงฤทธิ์เตะที่ครับผมได้ปะนี่ดูนี่ดูโหดหน่อยนะเป็นไงคือมันแบบว่าอันตรายแน่ๆเลยอะต้องแบบว่ากระทืบเตะได้ปะโหเลือดลดเยอะมากเดี๋ยวนะลดตายตายตายจริงๆโอ้ รถที่ถึกมากแล้วตีแรงด้วยโอเคโอเคตายเลยนะผมอันนี้คือตายแล้วเกิดใหม่เลย <laughs> เกิดมาแต่แรกเลยโอเคแต่ภาคยังอยู่นะผมคือเมื่อกี้นั่นเป็น boss fight แหละเนาะเดี๋ยวเขาลองเป็น multiplayer บ้างแล้วกันนะครับผมโอเคดูว่าจะเป็นกันแน่แล้วกันนะครับผมโอเคบอกว่าตอนนี้โหมด co-op ยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะผมแนะนำให้เล่นโหมดซิงเกิลไม่ก็ riot มากกว่าเซิร์ฟเวอร์คือไม่มีใครเล่นเลย งั้นเราสร้างใหม่ก็ได้มาโอเคเซิร์ฟ raccoon นะครับผมแต่ไม่น่ามีใครเล่นแล้วเนาะ โอเคแล้วเราจะ add โอเคก็คือกดบวกใช่ไหมแล้วก็ ไงวะ สร้างยังไงวะเดี๋ยวนะ อาร์ ดี วาย โอเคตอนที่ผมลองสร้างเซิร์ฟดูแล้วมันมันเจ๊งครับผม มันขึ้น not responding ด้วยแปลว่าเซิร์ฟน่าจะทำไม่ได้ด้วยซ้ำ เดี๋ยวนะได้ข่าวว่าเล่นครึ่งชั่วโมงแน่นอนเนี่ยเห็นไหมเวลาเล่นครึ่งชั่วโมงนะผมที่เปิดเกมมาทั้งหมด achievement unlock นี่คือเกือบครบแล้วนะผมเกือบครบร้อยอัน What the hell อย่างไว เอามา multi เล่นไม่ได้ผมขอข้ามไปโหมด racing แล้วกันนะครับผมน่าสนใจอยู่โอเคหน้าตาโหมดเป็นนี้นะผมเป็นล็อบบี้ของตัวนี้แล้วก็กด play น่าจะนี่ไงผมลองมาตรฐานที่เขาสร้างไว้แล้วกันนะผมแล้วลองดูว่านี่ไงโอเคอ๋อโอเคเป็นรถอย่างนี้เนาะอ๋อคือเราสามารถขับรถได้เนี่ยมีทำนี่รถนี่นั่นเองนะผมคล้ายๆไปเกม
Hello.
Big Rig น่ะใช่ไหมอ่าซึ่งขับไงวะจะไปขับยังไงผมกดขึ้นไม่ได้กดขับไม่ไปปกติปุ่มปุ่มไหนอะโอเคมาแล้วนี่ไงอ๋อกด G นะเองนะโอเคก็คือเนี่ยมาแล้วไปแล้วอารมณ์เหมือนคล้ายเกม Big Rig นะผม game รถแย่สุดในโลกวันนี้นั่นเองโอ้ไหลไหลแล้วขี้ชนโอเคอีกคันนึงแล้วมันจะเอียงเอียงโอ้เตียงการเนาะโอเคขึ้นมาได้อยู่นะผมรถแข็งแรงพอนะผมไปพี่ทำไป ก็จะมีข้างขวามันจะมีแลบขึ้นมาแบบจำนวนรอบที่เราต้องขับแล้วก็เอาชนะไปได้นั่นเองนะครับผมซึ่งมันแบบว่าแบบว่ามัน แล้วดูรถเดี๋ยวเอียงซ้ายเอียงขวากาวๆเนี่ยเอ้ยอย่าดันตู้ ลบไป ได้ข่าวที่หนึ่งก็คือไปไกลมากแน่นอนตอนนี้คือเราไปแย่งที่สองกันตอนนี้นั่นเองนะครับผม ยาวไปยาวไปก็คือเป็นเกมเอาไอเนี่ยมินิเกมมาให้เล่นนั่นเองนะผมซึ่งก็น่าสนใจดีนะผมซึ่งผมว่าผมจะปล่อยวางนี่เนี่ยตอนนี้มันคือเอียงนิดเดียวแล้วมันไปยาวๆโอ้โหหงายคู่เลย โอเคกลับขึ้นมากลับขึ้นมาไม่ขึ้นขึ้นดิขึ้นขึ้นไม่ได้ติดอ่านะผมกำลังขับขับจะขับกลับมาคือมัน auto เด้งเนี่ยแบบว่าพลิกกลับแหละผมว่าเนาะแต่ปัญหาคือว่ามันมีคันที่ขับขังอยู่ครับผมมันเลยไม่ได้ ซึ่งประเด็นคือผมถอยไม่ได้ผมไปต่อไม่ได้กลับตัวก็ไม่ได้ยืนแซงแล้วเนี่ยที่หนึ่งมันแซงแล้วก็ผมก็ชนแล้วปึ้งเรียบร้อยโอเคขอบคุณครับ ให้ผมไปเอ้ยมันติดต่อนี่กันแล้วเนี่ย คือเหมือนกับว่าตอนนี้ที่หนึ่งมันมาชนเราซึ่งเราไม่ลุกแต่ไอ้ที่ไอ้ที่สองเมื่อกี้มันมันล้มต่อแทนแล้วมันก็ได้ไปแบบไปรอบรอบไปทีหนึ่งนั่นเองนะผม ตัวซวยอะไรอย่างนี้เนี่ยผมลุกไม่ได้ด้วยประเด็นช่วยผมด้วยโอ้โหมันชนเรื่อยๆนะผมถอยดิแกถอย ชนหน่อยชนหน่อยไม่ชนแล้วมันไปแล้วมันแซงแกแล้วไอ้ไอ้คันแดงใครใครขับไอ้คันแดงมันขับอยู่ไหนคันแดงไม่คนขับแล้วด้วยนะแล้วแล้วเราอ่ะเนี่ยดูทำนี่โอเคเนี่ยมองดูคนขับได้น้องคนขับนี่คือจมในเครื่องรถยนต์เนี่ยตอนนี้มันมองมันไม่เห็นกระจกรถอะครับผมตอนนี้นี่ไง ที่สามในรอบนี้ ก็คือที่หนึ่งเข้าแล้วมัน auto นับรอบนี้นะผมว่าใครเสียกันแน่ก็มันล้อมมากผมลุกไม่ได้อะอีบ้า โอเควันนี้ก็เป็นเกม Omon Simulator แน่นอนเกมที่เอาตัวละคร meme ผสมกับการประท้วงของรัฐบาลของตำรวจก็ไปได้เนาะตกลงกันซึ่งผมไม่แนะนำให้ซื้อเลยผมถ้าเกิดใครเหลือตังค์ค่อยซื้อก็ได้แบบว่าอยากลองเล่นขำๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดใครไม่มีตังค์หรือว่ามีตังค์ทำอื่นดีกว่านะผมวันนี้ วันนี้พอแค่นี้แล้วกันนะผมคงไม่เล่นต่อแล้วเกมนี้ เอา part เดียวพอจบนะผมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย พี่โตหน้าเข้มมากเกลียดอะ